สวัสดีสายครับอิสระ channel มากวนขี้ดินถมท่อครับ พ่อว่าให้เขาลักท่อนี่ ถมไว้สักก่อน ยามนั้นจะมาถมอีก โอ้ยเมื่อยครับ ไปเดิน พอแล้วสิไปล้างรถบัดนี้ ป่านี้ก็ไม่สิละถ้าไฟตำมันทีเดียวรถ เรียบร้อย หมดไปไฟ พาไปเบิ่งหมองอุดลงหันครับ อุดไว้ให้มันแกน เอาดินเหนียวในสา ถมขึ้นมา สำนีก่อนครับเพราะมัน แกนๆมันก็สิอยู่บัดนี้เฮาก็ถมอีก หนูเจาะ ยานมันแตก